โอเคได้เลยครับ
เกินฉันไปขอเป็นโซได้ไหม
ได้เลย
โอเคอ่ะก่อนอื่นก่อนใดอ่ะทักทายแฟนๆก่อนเลยฮะหนูมาตรงกลางค่ะพอดีโอเค เออ
เอาเอาเรียง
เอาเอา
พร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับแม็กกี้สามเลโชนะครับ
บ ครับบาสหัสนาครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
โอเค
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถามว่าจริงหรือเปล่า
ดูดูไม่ใช่ตัวเองดูไม่เป็นดูไม่เป็นใครใครนี่คือใครคะก็ดี
หัสบาลครับ
โอเคอันนี้ฮัสบาสเนาะส่วนเธอชื่ออะไรคะ
หัสแม็กครับ
ฮัสแมเฮ้ย
รัชแม็กรัชแม็ก
รัชแมแหมอยากจะชื่อเหมือนกันอยากจะ จิ้นนะคะ
อ่าจริงเฉย
ไม่ว่างานนี้พี่ปังก็จิ้นเป็นเหมือนกันนะคะ
อ่า
จริงตั้งแต่อยู่ในห้องเมื่อกี้แล้ว
เออ เออ
พี่ฟางอ่ะ
เอาวันนี้ดีใจมากวันนี้ดีใจมากได้มาทำงานคู่กับพวกเราทั้งสองคนด้วยแล้ววันนี้เธอก็เป็นงานแรกกับการแบบงานคู่กันแล้วเป็นเป็นงาน private แบบนี้
ใช่เรียกว่าเป็นงานแรกเงินแบบ
ใช่ครับ
exclusive มากๆเลยนะครับผมต้องขอบคุณทาง
เออ
It's Skin มากๆนะครับผมนะที่ทำให้แบบมีงานดีๆอย่างนี้จัดขึ้นมา
ค่ะ เออไหนลองขอบคุณสิคะอิสกินอยู่ตรงนี้ค่ะอ่าอุ้ยอิสกินอยู่ทางนู้นค่ะอ่า
เดี๋ยวลูกโป่งจะพังเอานะฮะ
ครับผม
เออไม่ว่าจะอะไรวันนี้เราจะไปเรื่อยกันเลย
ใช่เต็มที่นะครับเต็มที่สนุกกันครับ
วัน เออเอางี้วันนี้ถ้าแฟนคลับไม่ดึงเรากลับมาจากทะเลเราก็จะออกไปเรื่อยๆ
ก็จะไปไหนก็ไม่รู้
ใช่
เนาะหรือบาสจะเป็นคนดึงดี
ครับ ไม่มีใครดึงใครแล้วครับตอนนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราสามคนวันนี้ก็เป็นเป็นอะไรแบบนี้ไปเลย
น่าจะพากันไป ครับ
สู้นะครับ
เนาะ เออเป็นอะไรใหม่ๆเนาะ
โถ
เออ
มีมีคนตื่นเวทีอยู่เนี่ยมีคน
อะไรวันนี้อะไร
แล้วก็ตื่นเวทีตื่น
ตื่นเวที
เธอตื่นเวทีทำไม
เวที
ตื่นเวทีมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เธอไม่เธอเธอมาผ่านมาหลายเวทีแล้วนะคะ
ตื่นเต้นไม่ได้เหรอ
ไม่ว่าจะดิสโก้ดิสโก้ไม่เธอ
เออแบบเอาเป็นดิสโก้นี่เขาไม่ตื่นเต้นนะ
เออ จะทำไมเราวันนี้ตื่นเต้นเรื่องอะไร
ตื่นเต้นครับ
ตื่น ตื่นเต้นทำไมเอางั้นตื่นเต้นเราต้อง
ได้เจอแม่แม่ไงไม่ได้เจอนาน
เราเราเราต้องเราต้องมา warm ร่างกายก่อนเราจะไม่ตื่นเต้นโอเค โอเค
ยก
โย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 อ่ะโยโยตื่นหายตื่นเต้นยัง
ยกไปก่อนยกไปก่อน ไป หายละหายละ
โอเคหายตื่นเต้นเอาวันนี้วันนี้พี่พี่สกินเขาถามมาว่าถ้าวันนี้เต็มหนึ่งร้อยเราให้คะแนนความสนุกในวันนี้เท่าไหร่
โอ้โห
เออ
เต็มหนึ่งร้อย
เออ
คุณให้เท่าไหร่
อ่าร้อยยี่แล้วครับ
ร้อยยี่
มันเกินอ่ะความสนุกมันเกินอ่ะ
เออสนุก
จะบอกว่าร้อยยี่สิบจะน้อยไปหน่อย
เออเท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ย
ผมให้แสนเจ็ดเลยอะ
เฮ้ย
ให้แต่โห
อันนั้นเกินไปไกลเลยนะ
ไม่ไกล
แบบกูไม่กลับแล้วนะแสนเจ็ดอ่ะ
ไปไกลไปหน่อยไปไกลไปหน่อย
ไปไกลไปเลย
เออ
นะฮะ
อะไรคือสนุกเกิน
สนุกเกินแน่นอน
เออสนุกเลยว่าวันนี้เต็มที่
ครับผม
enjoy กันเลยเนาะโอเคอ่ะก่อนที่เราจะไป enjoy กันในวันนี้ขออนุญาตเข้าสู่พิธีรีตองสักครู่เดียว
ผมมีวิธีลองตอบดีตอง
อ่าโอ้ย
พี่
ด้วย
ลองตีอ่ะ
สักครู่เดียวสัก
ลองตีวิธีลองตีเฉย
สักครู่เดียวโอเค
ได้ฮะ
อ่ะลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้บริหารของเรานะคะพี่แพตตี้นั่นเองนะคะ คุณสศิบุตรมานานาวิกผลนะคะ Chief Executive Officer บริษัทโคเนฟู้ดจำกัดนะคะนี่เลย ขึ้นแบบกล่าวเปิดงานกันสักเล็กน้อยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไปอะไรกันซอวายอ
รู้สึกว่าสวยดี
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราวายอพร้อมกันพี่แพตตี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคอ่ะก่อนอื่นให้พี่แพตตี้กล่าวกันสักเล็กน้อยในวันนี้ แล้วก็เรื่องงานของวันนี้ด้วย
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนสู่กิจกรรม ITSSKINxMaxkyBas นะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกันนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้เจอหลายๆคนก็หน้าใหม่เลย ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขสนุกสนานกลับบ้านกันค่ะ
อ่านะคะวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามาในเครือของ Blue Snail ใช่ไหมพี่แพตตี้อ่ะตัวนี้ทุกคนก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกๆคนเอาไว้ด้วย นี่แหละพิธีรีตอง
เฮ้ย แสดงว่างานเราสนุกมากแน่นอนอ่า
สนุกมากโอเคฉะนั้นแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่แพตตี้มอบของที่ระลึกรวมถึงถ่ายภาพกับแม็กกี้บาร์ในวันนี้ด้วยนะคะ
อีกรูปนึงครับหนึ่งสองสาม
น้องบาร์น่ารักมากเธอดูบาร์ยิ้มสิเธอดูบาร์ยิ้ม มันเป็นจุ้มอ่ะมันเป็นแบบมันมันเป็นอย่างนี้อ่ะโอเคอันหนึ่งภาพตรงนี้นะคะ ไม่ <laughs> อยู่เฉยๆนะแม็กกี้วันนี้หนูต้องอยู่เฉยๆหนูเป็นดารานะคะ โอเค อ่าถ่ายรูปกันตรงนี้
โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่ขอบพระคุณนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนำกระชาโอเคเอาไม่ให้ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บ <laughs> เดี๋ยวบ้าเขากลัวฉันขโมยนะคะ เพราะว่าฉันฉันชอบจุ๊บแจงฉันชอบจุ๊บแจงอยู่แล้วจะไม่เปิดกระเป๋าใครฉันก็จุ๊บแจงหมดเลย
โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
เธอรู้ไหมว่าของเธอหายเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวดิ
ตอนนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งขอท่าหน่อยท่าหน่อย
ขอท่าหน่อย เออเธอมีท่าไหมอุ้ยเมื่อกี้ทำหน้าน่ารักนะคะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
โอเค ขอบพระคุณพี่แพตตี้ด้วยนะคะอ่ะเธอ เธอต้องถือไมค์ไมค์คนดี
ได้ฮะ
โอเค อะไรนะจ๊ะ อ๋อ ขออีกหนึ่งรูปเป็นรูปถือผลิตภัณฑ์ก่อน ก่อนที่จะถือไมค์ไง เออ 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 เออเอาแบบนี้ เธอวันนี้อะไรใหม่ๆเลยนะคะ อ่า อ๋อ ต้องสลับกันค่ะคนดี เออ
โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อุ้ยน่ารักมากแกเพลงเป็นซานตาคลอสด้วย อุ้ยตายแล้ว จริงๆ It's Skin ต้องใช้เรื่อยๆนะคะ
หนึ่ง สองสาม
ถ้าสมมติน่ารักขนาดนี้นะคะ เอออุ้ย
หนึ่งสองสาม
จริงๆก็แอบ tie-in ในในในซีรีส์ได้อยู่
ได้เลยแหละ
เออ ใช่ไหมล่ะ น้องนอต
น้องๆจะได้ไม่มอม
พี่โจฮันให้ซื้อมาให้น้องนอตเนี่ย
เออ
อาจจะเป็นอะไรแบบนี้
ซื้อสาขามาให้
ทีนี้
โอ้
ทีนี้ถ้าอีสกินเขาน้องๆจะไม่มอมอีกต่อไป
ว้าว
ตอนนี้น็อตในเรื่องคือมอมมาก
นอนมอมมาก
อุ้ยงั้นยังไง It's Skin ต้องเข้าไหมพี่โจฮันต้องซื้อไหมคะ
ได้เลยครับต้องซื้อต้องเหมาแล้ว
ต้องเหมา
อ่า
เดี๋ยวขอไปคุยกับโจฮันแป๊บนึงนะฮะ
ละ
โจฮันไม่ใช่แม็กกี้นะโจฮันโจฮันใช่
อันนี้เป็นแม็กกี้ อ๋ออันนี้เป็นแม็กกี้เออนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงแบบกิจกรรมเล่นเกมอะไรใดๆกับเราวันนี้เราต้องมาแบบคุยกันสักนิดนึงปกติพวกคุณดูแลผิวพรรณกันยังไงบ้างคะคนดี
อ่าคุณดูแลไงฮะ
ผมนะฮะ
เธอสายตาว่างเปล่า
พักผ่อนให้เพียงพอ
ตอนนี้สายตาบาสว่างเปล่าสุดๆเลยโอเคน้องบาสทำอะไรลูก
ไม่คือจริงๆอ่ะเราก็อ่าต้องบอกพักผ่อนดื่มน้ำ
ค่ะค่ะ
ผ่อน
สำคัญมากนะครับแล้ว
เออ
โอ้
ก็ส่วนตัวเป็นคนที่ใช้อ่าครีมบำรุง
ใช้ครีมบำรุงอะไรนะพอดี
ค่อนข้างค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้นะครับช่วงนี้แม็กใช้ตัว
โอเค โอเค อ่า ค่ะ
It's Skin Boost Nail Moisturizer
เออเออ
มันคือยังไงพี่
คืออะไรพี่เขาถามแล้วเธอต้องตอบแล้วตอนนี้เออ
ไม่ใช่เลย คืออะไรเหรอครับมันจะเป็นแบบตัว Moisturizer ที่จะมีเนื้อแบบว่าคล้ายๆครีมแบบเจลเจล
ค่ะ เออ
เฮ้ย
คือเรียกว่าไม่เหนอะหนะ
อ่า
บางเบาเออแบ
เออ
เพราะถ้าเหนอะแบบมันจะ
บดีมากเลย เหนอะปุ๊บมันนอนแล้วมัน
ไม่ค่อยสบายหน้านะ
มันไม่สบาย
อ่า
มันไม่สบายใช่ไหมเออแล้ว
มันไม่สบายหน้าใช่แต่อันนี้ตัวนี้จะบางเบา
อ่า
มีสวนสักไอสวนเลยว่ะ
สวนเลยเหรอ อ๋อมาทั้งสวนเลยนะ
มาทั้งสวน
มา
อ๋อ
เลย
ก่อนเลย
อุ้ย
มาทั้งสวนหอยทากเลย
เออเออ
เออดีแน่นอน
อ่าสารสารสกัดจากหอยทากนะครับผมของตัว
เออ สารสกัดหน่อยอืม
Moisturizer เนี่ยเรียกว่า แปดสิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลย
เฮ้ย
ว้า
มีจุดสองสี่
จุดสองสี่ผมก็จำได้
จุดสองห้าได้ไหม
ไม่ได้ละ
ไม่ได้ต้องเป็นจุดสอง
ไม่ได้ไม่ได้
จุด
สี่
อันตรายแล้ว
สองสี่แปดสิบหกจุดสอง
เรียกว่าเป็นเอกสิทธิ์เดียวของของ It's Skin เลยใช่ไหม
ของ It's Skin เลยนะครับผมใช่ก็เรียกว่าตัวนี้มันมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูผิว
ค่ะ
อ่า
รอยแดงรอยสิวอะไรพวกนี้ช่วยได้หมดเลยและแถมเป็นเกราะป้องกันด้วยนะครับผม
อ่า อ่า ค่ะ
เฮ้ยมีเกราะป้องกันด้วย
ใช่ มีเกราะป้องกันด้วย
ไปเกาะป้องกันทำยังไงทำยังไงสมมุติว่ามาแล้วอันตรายอันตรายมาแล้วแล้วไปเกาะป้องกันทำยังไงหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โห
โห ไม่ ส่งมาคุณก็รับได้ทุกอันเลยนะ
ผม
เก่งมาก
เออแน่แน่นอนแน่นอนนะ
เธอเอาจริงวันนี้ทุกคนอาจจะได้สรรพคุณน้อยหน่อยเพราะว่าเราเป็นการเล่นเยอะหน่อย
ใช่แต่ว่าเกิดใช้ปุ๊บได้เต็มๆเลย
เอ
เออ
อ่า
อฉะนั้นแสดงว่าวันนี้เราการันตีถูกการันเตอร์แล้วว่ามัน
การันเตอร์คืออะไร
งงอะดิ งงอะดิ
บางทีเราก็ไม่ทัน
เธอ มันจะมีการันตีถูกการันเตอร์ได้เลยว่ามันจึงฉะนั้นให้ทุกคนใช้ได้เลยเออเพราะว่าเราเคลมมาไปเรียบร้อยมันมันจึงจริง
ครับ ถูกต้องฮะ มันจึงจริง
ถูกไหม
ก็จริงอ่ะ
ก็จริง
เออ ส่วนน้องน้องบาสน้องใช้อะไรจ๊ะ
เมื่อกี้พี่ใช้อะไรนะ
Moisturizer
เฮ้ย
ของคุณใช้อะไรครับช่วงนี้
ค่ะ
Skin Boost Nail Serum ครับเอ
อ่า
อ
วาย
Skin Boost Nail Serum
มันต้องบูสต์กันหน่อย
เออ
อ่าเพื่อคุณ boost หน่อยใช่ไหม
บางทีเรา ทำงงทำงานมาเจอทรงเจอแสง
เออ
อ่
เออเจอ
แล้ว
า
ทรงด้วยนะ
เจอทรงด้วยอืมแล้วค่อยเจอแสง
เจอทรงด้วยแล้วเจอแสงแล้ว
อ่
อ่า
เจอแสงโอเคเจอทรงก่อน
า
เนี่ยลืมเลยจะพูดอะไรเนี่ยเตรียมเมื่อกี้เตรียมมาครึ่งชั่วโมงหายไปหมด
จริงเมื่อกี้อยู่หลังบ้านเครียดมาก
หายไปหมดเลย เออ
ห้องใหญ่เลยวันนี้ทำอะไรได้บ้างห้องใหญ่
เออ
ไม่ใช่เราเราเราเตรียมมาแบบ
อ๋อ อ่
เออ
บอกสิ่งดีๆ
า อ่า
ค่ะ
โอเคโอเค
ให้เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยนี่หน้าใหม่เลยเนี่ย
ค่ะ
อ่า
กลับบ้านไปถ้าคุณมี It's Skin ติดมือไปหน้าคุณใหม่กว่าเดิมอีก
หน้าใหม่กว่าเดิมอีก
ใหม่กว่าเดิมอีกวิ้งเลย
โอ้วิ่งเลยตัวนี้ตัวนี้นะฮะ
ว้า วมีติดมือแล้ว
ตัวนี้เลยทีนี้ส่องกระจกแสบตาเลยโอ้โห
โอ้หน้ามันไบรท์ขึ้น
เออ
เป็นมัน bright มันโอ้โห
มาเลย ถูก
ครับผม
อ่ะตัวนี้เป็นไงตัวนี้เป็นไงเนื้อเป็นไง
ตอนนี้ก็บางเบาเหมือนกัน
อ่า
อ่าเป็นเนื้อเนื้ออะไรเนื้อเจล
เนื้อเจลนะครับผม
อ่าถูกต้อง
บางเบานะครับแล้วก็จะบูสต์ให้ทุกคนนั่นแหละ
อ่า
ดูสดใสขึ้นแล้วก็ได้หน้าใหม่กลับบ้าน
ใช่
อ่
กันไปนะครับผม
ใช
า
มี่ส่วนผสม อ่าแปดสิบ
มือสั่นมือสั่น
แปด เดี๋ยวท่องเลขมาไงแปดแปดสิบเก้าจุดหนึ่งแปดนี่
แปดสิบจุดเท่าไหร่แปดสิบเก้าจุดเท่าไหร่โอเค โอ้ยเก่งมากถูกต้องถูกต้องน้องบาส
ผมข้อมูลมันแน่นในหัว
เหมือนพี่ร้องเพลงเลยผมก็ตื่นเต้นมาก
สั่นนะมือสั่นเลยนะ
โอเค
โอเค
อ่าอ่า
ทั้งหมดหนูไม่มีอะไรต้องจำแล้วลูกหลังจากนี้ enjoy โอเคหลังจากนี้
จอยแล้ว
จบแล้ว
สะบัดสะบัดสะบัดความเป็นน็อตออกไปตอนนี้เป็นบาสแล้ว
โอเค
ครับผมครับผม
เออแต่ก่อนที่จะเริ่มกันตรงนี้เราต้องสาธิตวิธีการทาครีมหรือเปล่าเฮ้ย
ครับ
ครับ อ่ะ
ได้เลยพี่พี่โซช่วงเนี้ยแบบว่า
ค่ะ ทำไมทำไม พี่โซแทน แกทาหลังมือได้ไหมแกเออแกทาหลังมือแกสลับทาให้กันได้ไหมอย่างเช่นโอ้ยแต่แล้วมันจะจิ้นเกินแล้วนะเธอสมมติว่าเนี่ยน้องบาสวันนี้เขาแบบเขาเขาไม่ค่อยสบายเออเขาเขาไม่ค่อยมีพลังเขาต้องชาร์จชาร์จไม่ใช่เราจะให้ดมทำไม
โอเคโอเคได้ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ยาดม ผมไม่ได้ยาดม
ทาทาเป็น feel ทาเออ
อ่าทาแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับไม่สบายวะ
เป็น
เออ
ไม่เกี่ยวหรอ
ฉันไม่ฉันกำลัง spoil
อย่าดมอย่าดม อยู่อยู่ต่อแล้ว
ฉันจะ spoil ฉันจะ spoil อีกแล้วฉัน
อ๋อจะ spoil spoil
ลืมฉันลืมว่าเรา spoil ไม่ได้
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
โอเค อ่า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 
อันนี้เป็นตัวเซรั่ม
อันนี้เป็นตัวเซรั่มนะคะ
นะเป็นเนื้อเจลบางมากๆนะครับบางเบามากๆ
ค่ะ
บางมาก
แล้ว
วิธีการทาเป็นยังไงคนดี
เวลาเกลี่ยเวลาเกลี่ยทำไง
เปลี่ยนอย่างนี้เลย
เออ ซีเสิร์ฟละเห็นไหม
ค่อยๆไป
เฮ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย
เป็นยังไงผิวมือเขานุ่มไหมคะน้องบาส
นุ่มครับ
นุ่มแล้วพี่มากกี้คะมือน้องบาสนุ่มไหมคะ
เออไม่รู้จะต้องลองจับก่อน
เออ
คุณก็ขายเก่งเหลือเกิน
อะไร
ชง
ไม่เป็นไรเธอเธอเธออย่าสนใจฉันเหมือนจะเป็นไม้ฉันเหมือนเป็นไม้อันนี้เป็นไม้ลอยออกมา
เรียบร้อยเรียบร้อย อ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อบางเบาเป็นเนื้อเจล
เงาเงาอยู่นะ บางเบา
เออ
บางเบานะครับผมเป็นตัวเซรั่มนะ
เออ อันนี้เป็นตัวเซรั่มจริงๆก็คือใช้คู่กันได้เริ่มจากเซรั่มก่อนแล้วก็ต่อด้วย
ตัวเซรั่ม ต้อง ใช่แล้วก็ต่อด้วยมอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์จะมีความแบบว่าเอ่อครีมกว่าเจลเจลเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นครีมที่แบบมีเนื้อเจลนิดๆหน่อยๆอ่าคือไม่ได้หนักแน่นมาก
มอยเจอไรเซอร์อ่ะ เออ อ่าอ่า โอเคโอเคเราบาเปิดซะสูงเลยหลอดทาเท่านี้โอเค
เขาใส่มาเยอะ ควักมาเยอะไง
อะไรนะคะพอดี
เขาควักมาเยอะเราก็
นี่
โอเค
ตัวนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบว่าเนื้อแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ๋อคนนี้พูดค่ะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟไมค์ก่อนนะคะ
ครีมครีม นะฮะแต่พอทาไปเนี่ยก็จะบางเบา
เออ
จริงๆเราชโลมได้ทั่วหน้าเลย
เออเป่าขนาดไหนถ้าสมมติเป่าแล้วอุ้ยเราลอยเลยอะเธอ
อุ้ยร้อนเฮ้ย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 
มันเบา
เบา
เบาจริง
มันเบา
เฮ้ย
มันเบา
เฮ้ย
มันเบา
เบาจริง
มันเบาเกินเธอมันเบาเบาเกินเออ
ใช่อย่างเงี้ยพอเราไปเสร็จปุ๊บมันไม่เหนอะมันไม่เหนอะถูกแล้วก็สามารถชโลมได้
ค่ะไม่เหนอะด้วยเออ
อ่
เลย
อ่
า
นี่เป็นไง
า เอ
วันนี้นอนสบายเลย
ปึ๊บ ปึ๊บอ่าปึ๊บอ่าปึ๊บ
อ บาสบอกว่าวันนี้นอนสบายเลยคือวันนี้บาสจะไม่อาบน้ำหรอก
แน่นอน ไม่อาบน้ำแล้วทาอย่างนี้แล้วนอนได้เลย
บาสอาบน้ำหน่อยเออนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็น
แต่ก็เบาจริง
เช็คเบาจริงเบา
เบา
ใช่
จริง
จริงเบาจริง
เบาจริงโอเคผ่านไปแล้วสองตัวเก่งมากนะคะโอเคอ่ะ
ขอบคุณครับ